สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยมีโบนัสพิเศษนะคะที่จะมาให้พวกเราทุกคนเนี่ยนั่นก็คือเป็นการปั้นนะคะ ปั้นน้องหมีเนาะจากน้ำตาลฟองดองผสมกับกัมเพดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะก้อยก็แบ่งออกมานะ เดี๋ยวตอนแรกนะคะเราจะทำเป็น รูปน้องหมีตัวนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำเป็นตัวสีขาวเนาะ คือทุกคนสามารถที่จะใส่สีนะคะ ในน้ำตาลฟองดองเนี่ย คือตัวนี้นะคะ มันจะเป็นกัมเพดผสมกับฟองดองนะคะ เดี๋ยวก้อยอธิบายให้ฟังทีหลังนะว่ากัมเพดฟองดอง มันใช้ทำอะไรคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกันก่อนเนาะ นั่นก็คือเนี่ยค่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าน้องหมีเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมดใหญ่ๆนะคะ นั่นก็คือเป็น 5 ส่วนนะ เห็นไหมมีหัว มีแขน2ข้าง ขา2ข้าง แล้วก็มีลำตัวนะคะ คือการปั้นเนี่ยเราจะแบ่งสัดส่วนแบบนี้นะคะ ก็คือเรามองด้วยตาเปล่าใช่ไหมว่าหัวเนี่ยมันจะใหญ่ประมาณนี้ แล้วตัวเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าหัวมาอีก2เท่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ แขนสองข้างเนี่ยเท่ากันและขาสองข้างเนี่ยเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งออกมาได้เป็นแบบนี้นั่นก็คือเป็น5ส่วนนั่นเองนะ ตามที่ก้อยแบ่งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็3ก้อนที่อยู่ข้างหลังนั่นก็คือเป็นหน้าแล้วก็เป็นหูสองข้างนะคะ 3ก้อน ที่อยู่ตรงข้างบนเนี่ยเนาะ 3ก้อนเล็กๆนั่นนะคะ โอเคมาค่ะ เนื่องจากว่าเป็นผสมนะคะ น้ำตาลฟองดองแล้วก็เป็น กัมเพดนะคะ ก้อยก็ต้องนำมาวอร์มก่อนนะคะ ก็คือมาคลึงให้มันเข้ากันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คลึงนานๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเป็นรอยนะคะ เป็นรอยของรอยต่อเนาะ เพราะฉะนั้นก้อยก็จะคลึงนิดนึงนะคะ ให้มันแบบเนียนไปเลยเนาะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นสัดส่วนของลำตัวนั่นเองนะคะ เห็นไหม คือตัวลำตัวเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะคล้ายๆเป็นวงรีนะคะ เป็นกลวย เป็นกลวยนะคะ เป็น กลวยก็คือตัว ข้างบนส่วนคอเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัวข้างล่างส่วนตรงก้นตรงนี้นะคะ ก็จะมันจะไม่เท่ากันนะ จะสังเกตว่าก้อยเนี่ยจะทำเป็นนะคะ ส่วนตัวคอเนี่ยจะเล็กๆนิดหนึ่งจะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมนะคะ เดี๋ยวเนี่ยอย่างที่ก้อยบอกเนาะว่ามันเป็นผสมกันมานะคะ คือก้อยซื้อมากำเพชรแล้วก็ซื้อฟองดองนะคะ ซื้อมาทั้ง2อันแล้วก็มาผสมกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบ มีรอยต่อนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่วอร์มดีๆ ไม่ได้คลึงดีๆเนี่ยค่ะนะคะ มันจะไม่ได้เนียนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องคลึงดีๆ คือคลึงหลายๆรอบเลยแบบนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ นะคะ ก็คือ กัมเพดนะคะ มันเหมาะนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานที่เป็น เวลาที่เราจะปั้นตัวการ์ตูนตัว ตุ๊กตาหรือว่าตัวอะไรแบบนี้ค่ะตัวดอกไม้นะคะคือ gum paste จะช่วยให้เซตตัวได้เร็วเซตตัวได้ทันทีนะคะไม่ได้เหนอะไม่ได้เหนียวมือเนาะ ส่วนตัวฟองดองนะคะมันใช้สำหรับงานที่แบบคลุมเค้กนะคะตัวฟองดองนะเพราะฉะนั้นคือฟองดองนะคะมันก็จะเหลวนิ่มไปส่วน gum paste เนี่ยบางยี่ห้อนะคะมันก็จะแข็งเร็วนะคะเพราะฉะนั้นก้อยก็จะ เอามาผสมกัน นะคะ พอผสมกันปุ๊บเราก็จะครึ่งครึ่งนะเหมือนที่ก้อยทำตะกี้เนาะ พอก้อยนะคะจะได้ส่วนตัวซึ่งเป็นรูปกลวยเล็กน้อยแบบนี้นะคะกับส่วนหัวนะแล้วเราก็จะยึดนะคะด้วยไม้จิ้มฟันตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ยึดด้วยไม้จิ้มฟันนะคะตรงนี้เลยส่วนหัวกับส่วนตัวเนี่ยค่ะปักลงไปเลยนะคะเรามองมุมข้างบนตรงนี้ค่ะเราจะ เห็นว่าตัวหัวกับตัวเนี่ยมันจะเท่ากันใช่ไหมแต่ที่จริงไม่เท่านะคะตัวส่วนหัวเนี่ยมันจะเล็กกว่าส่วนตัวนั่นเองนะคะโอเคจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะคะปั้นส่วนของแขนนั่นเองนะคะคือตอนแรกเนี่ยเราจะแบ่งน้ำตาลเนี่ยค่ะมาไว้ก่อนนะคะก็คือสัดส่วนตัวแขนกับขาเนี่ยเท่ากันแล้วก็แบ่งออกเป็น4ก้อนแบบนี้นะคะเหมือนที่ก้อยทำเนาะ ก่อนที่จะนำมาปั้นนะคะเราก็ต้องคลึงก่อนนะคะต้องนวดต้องวอร์มน้ำตาลของเราเนี่ยให้มันเนียนก่อนนะคะเหมือนที่ก้อยทำนะ มาค่ะแล้วก็ คลึงเลยนะคะตัวขาอันนี้ตัวขานะส่วนที่ก้อยกำลังปั้นนี่นั่นคือเป็นส่วนของขานะคะมันจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นกลวยนะคะกลวยที่ยาวแบบนี้นะก็คือการปั้นเนี่ยจะคล้ายๆกับลำตัวเลยนะคะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันชิ้นส่วนที่เล็กลงมากว่าเท่านั้นเองนะคือสังเกตว่าตรงปลายมันเนี่ยนะคะมันก็จะ เรียวๆนะคะเรียวๆเล็กๆนะแล้วก็ค่อยๆใหญ่ๆลงมาตรงกลางแบบนี้นะลักษณะก็คือเหมือนกลวยนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าไม่แหลมนั่นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะเห็นไหมก้อยก็จะแบ่งออกมาเลยอันนี้ก็คือเป็นส่วนของแขนนะที่มี2ก้อนตรงนี้ที่เท่ากันนะคะแล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของขาที่2ก้อนเท่ากันเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะเห็นไหมมันจะทำให้เราเนี่ยปั้นได้ง่ายนะคะโดยที่ไม่ต้อง คำนึงเลยนะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะแขนสองข้างมันจะเท่ากันไหมนะก็คือเราแบ่งสัดส่วนไว้ก่อนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะคลึงเลยเหมือนเดิมนะคะปั้นให้มันเหมือนกับ แขนตัวแรกนะคะข้างแรกที่เราปั้นไว้ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการต่อนะคะขาเนี่ยเข้ากับลำตัวนะคะโดยที่เราจะทำตัวปลายเนี่ยค่ะให้มันแบนๆนะคะโดยการใช้นิ้วชี้เนี่ยค่ะกดๆแล้วก็ถูลงไปแบบนี้ค่ะกดที่ปลายแล้วก็ถูลงไปให้มันมีลักษณะเป็นแบนแบบนี้นะคะเห็นไหมตัวปลายเนี่ยก็จะแบนนะเพื่อที่จะเรานะคะจะเอาตัวขาเนี่ยไปติดกับลำตัวได้อย่างง่ายๆเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะกดแล้วก็ถูลงไป แบบนี้ค่ะเห็นไหม นี่เลยนะคะเราก็จะได้ส่วนของขานะจากนั้นนะคะก้อยก็จะ ใช้น้ำนะคะเราสามารถที่จะใช้น้ำยึดนะคะในระหว่าง ขากับลำตัวนะคะสองส่วนนี้เข้ากันตัวแขนก็เหมือนกันนะคะใช้น้ำเปล่าของเรานี่แหละน้ำเปล่าได้เลยนะคะน้ำเปล่าธรรมดานะ ต่อไปนะคะก็จะทำการปั้นส่วนของแขน นะ ทำการปั้นส่วนของแขนนะคะตรงนี้นะอย่างที่ก้อยบอกเนาะคือน้ำตาลฟองดองเนี่ยหรือกำเพชรก็ตามแต่นะคะเวลาที่เราวางข้างนอกเนี่ย มันแห้งเร็วนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำมาปั้นเนี่ยก็ต้องคลึงก่อนวอร์มก่อน นะคะแบบนี้ค่ะ วอร์มก่อนนะ ตัวแขนเนี่ยค่ะมันจะมีลักษณะที่เหมือนเป็นกรวยเหมือนกันแหละกับขาแต่ว่ามันจะยาวกว่านะคะเพราะว่าเราจะเอาแขนเนี่ยค่ะ ลงมานะคะจากหัวไหล่เนี่ยมาพาดลงตรงขาของน้องหมีนะคะเหมือนรูปที่โชว์อยู่ตรงนี้นะแบบนี้ค่ะคือตัวแขนเนี่ยมือของน้องหมีเนี่ยมันจะวางอยู่บนขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นะคะคลึงให้มันเป็นตัวกลวยเนี่ยยาวๆหน่อยนะคะยาวยาวกว่าขาค่ะลงมาแบบนี้นะ จากนั้นก็คือนะคะ จัดทรงนิดนึงนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเนาะว่าตรงปลายเนี่ยค่ะตรงส่วนของหัวไหล่เนี่ยค่ะเราต้องทำให้มันเป็นแบนๆนะคะแบบนี้เพื่อที่จะติดกับลำตัวได้อย่างง่ายๆนะคะแบบนี้ค่ะ ทำปลายให้มันแบนๆก็คือเหมือนกับส่วนของขาเลยนะคะ จากนั้นก็เนี่ยค่ะก้อยก็เอามาทาบไว้แบบนี้นะคะก็จะได้แล้วเป็นส่วนของแขนนะคะหนึ่งข้างต่อไปก็จะทำอีกข้างที่สองนะอันนี้ก้อยก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหม ทีนี้นะคะตัวแขนเนี่ยมันจะมีตรงรอยนะคะเราจะทำการ ทำรอยก่อนนะคะโดยใช้ตัว อุปกรณ์ฟองดองนะคะใครไม่มีก็ใช้มีดก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเราจะใช้ มีดนะคะเนี่ยตัดลงไปให้มันเป็นรอยขีดแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นส่วนของแขนแล้วก็เป็นส่วนของมือของน้องหมีแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก้อยก็จะใช้ตัวหนามนะคะยึดระหว่างลำตัวกับแขน เนี่ยค่ะก็ติดลงไปเลยนะเห็นไหมมันจะติดได้ง่ายๆนะคะแบบนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะจัดทรงนะคะทำการจัดทรงเล็กน้อยนะคะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการปั้นส่วนของหู แล้วก็ตัวหน้านะคะโดยที่ก้อยแบ่ง3ก้อนเล็กๆเนี่ยค่ะไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะคะตัวน้องหมีของเราเนี่ยเป็นสีขาวแต่ว่าหูกับหน้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้า นะคะแบบนี้นะเห็นไหม คือ3ส่วนเนี่ยจะเท่ากันเลยนะคะก้อนเล็กๆ3ก้อนเนี่ยเท่ากันเลยนะตัวหู2ข้างแล้วก็ตัวหน้านะคะจากนั้นเราก็จะใช้ตัวเนี่ยค่ะอุปกรณ์ฟองดองนะคะแบบนี้แล้วก็ เนี่ยค่ะกดลงไปแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นหูของน้องหมี2ข้างนะคะจากนั้นเราก็จะยึดเหมือนเดิมค่ะด้วยน้ำเปล่านะคะใช้พู่กันแตะน้ำแล้วก็เนี่ยค่ะ ยึดแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่นะคะเราก็สามารถที่จะ จับค้างไว้สัก แป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันเซตตัวเนาะนะคะ ก็สามารถที่จะ ค้างไว้นะคะพอมันเริ่มแห้งเริ่มเซตตัวเราก็ปล่อยมือได้เลยนะจากนั้นก็จะเป็นส่วนของหน้าของน้องหมีนะคะเป็นแบบนี้ ก็จะทำการเนี่ยค่ะ ทำให้มันเป็นแบนๆนะคะเป็น วงกลมแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ นะคะก็คือคลึงลงไปนะคะใช้นิ้วชี้เนี่ยคลึงลงไปให้มันแบนๆ แล้วก็จัดทรงให้มันเป็นรูปทรงแบบวงรีเล็กน้อยนะคะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ติดลงไปที่หน้าได้เลยค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั้นก็คือเป็นส่วนของตานั่นเองนะคะโดยเรานะคะก็จะใช้ปลายของพู่กันเนี่ยค่ะทิ่มลงไป นะคะให้มันเป็นลูกกระตาแล้วก็ตรงปากด้วยนะคะแบบนี้ค่ะเห็นไหมง่ายๆนิดเดียวนะคะแล้วตัวตาเนี่ยนะคะเราก็จะใช้เป็นฟองดองเนี่ยสีดำนะคะ ฟองดองสีดำคลึงให้มันเล็กๆนะคะแล้วก็ แปะลงไปใน ลูกกระตานะคะก็คือเป็นลูกกระตานะแบบนี้ค่ะ แปะลงไปข้างในได้เลยแบบนี้ค่ะ นะคะเห็นไหมก็จะเป็นรูปร่างนะคะของน้องหมีที่แบบน่ารักมากนะใครที่อยากจะใช้เป็นสีไหนนะคะก็คือสมมติอยากจะได้น้องหมีเป็นสีชมพูก็ ให้ผสมสีนะคะลงไปในฟองดองนะคะใครอยากได้เป็นสีไหนก็ผสมสีลงไปใน ฟองดองเป็นสีนั้นๆตามที่เราต้องการก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะโอเคมันเริ่มใกล้จะสมบูรณ์แล้วแต่ว่ายังไม่ได้สมบูรณ์ 100% เนาะ ต่อไปนะคะนี่ก็คือเป็นจมูกนะคะเนี่ยค่ะ เราก็คลึงเป็นกลมๆแล้วก็แปะลงไปได้เลยค่ะ ใช้น้ำนะคะเหมือนเดิมใช้น้ำเป็นกาวยึดนะคะแบบนี้ แล้วก็แปะลงไปได้เลยนะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้มันแบนๆนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะทำนะ นั่นก็คือเราจะทำการทำเป็นลวดลายนะคะ ให้น้องหมีเนี่ยกลายเป็น ลายการ์ตูนนะคะ ก็คือเป็นตุ๊กตานะ เป็นตุ๊กตาหมีนะคะ โดยการที่ใช้อุปกรณ์ฟองดองเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้ค่ะ ใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นไม้จิ้มฟันแหลมๆนะคะ หรือว่าเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมนะคะ ตรงแขน ตรงขา ตรงหน้า ตรงพุง ตรงลำตัวแบบนี้ค่ะ จิ้มลงไปเลยแบบนี้นะคะ นี่เลยนะ มันก็จะกลายเป็นน้องหมีนะคะ ก็คือเป็นตุ๊กตาหมีนะ มีความรู้สึกเป็นตุ๊กตาหมีได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมน่ารักมาก นะคะ ก็จะทำการจิ้มทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแขนสองข้าง ขาสองข้างนะคะ ลำตัวแล้วก็ตัวหน้านะคะ ส่วนตัวโบนะคะ เราก็สามารถที่จะคลึงน้ำตาลฟองดอง แปะเป็นโบของน้องหมีได้เลยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตุ๊กตาน้องหมีที่ทำจากฟองดองค่ะ